สวัสดีครับผม นี่หัวหน้าแก๊งครับผม ตอนนี้หัวหน้าแก๊งดูลายอยู่ครับ นี่ครับ
ตัดนี่แล้วไปซ้ายแล้วเหรอวะ ง่ายออกฝั่งกันนะ
ได้หมดครับผม ลีลาใครลีลามันครับ
ไม่ ช่องนู้นมีหินฝังนี้ไหม
หิน อ๋อ ไม่มี ช่องนี้ไม่มีครับผม ง่ายๆ ครับผม
ก็ต้องเลี้ยวซ้ายเข้านะ
ใช่ หักเลย ฮ่า ฮิฮิว ป่ายุบในครับ ป่ายุบใน มีอะไรเล่น พักก่อนครับผม พักเอาแรง
ฝีมืออยู่แล้ว
ฝีมืออยู่แล้วครับ
ไม่ต้องห่วง
เสี่ยบอกฝีมืออยู่แล้วครับ ลำครับผม ดูหลายไหนครับผม กระโปกแขวนครับผม โปกยานไปหน่อย มาทั้งหมดเก้าคันครับ มาเก้าคันครับผม ผมไปแล้วนี่เสี่ยครับผม คันที่สองครับ หลังคันที่สามครับผม ครับผม
เอาไปลงด้วยนะ
เอาลงเลย
นี่มัน
ป่ายุบในครับผม